ความรู้ความเห็นรู้เข้าใจเป็นไงเนี่ยน้องบอก
ตอนนี้ก็ที่เห็นอยู่ก็คือ ก็เห็นสังขาร คือตอนแรกหนูเริ่มจากว่าหนูเห็นผู้รู้ที่เป็นเราเนี่ยค่ะ ที่คิดว่าเป็นตัวเราเนี่ยค่ะ ตอนฟังไฟล์หลวงตาที่ส่งกันบ้านนะคะ ก็จะเห็นว่ามันเกิดดับ เห็นว่ามีตัวกูขึ้นมาแล้วก็เกิดดับ มันก็เลยเข้าใจว่า ความเป็นตัวเราเนี่ยค่ะ มันเกิดดับได้นะ มันก็เลยทำให้เห็นจิต ที่เป็นตัวจิตตัวใจเนี่ยค่ะ มันก็หายไป มันไม่ได้รู้สึกเป็นจุดเป็นตัวจิตตัวใจเหมือนเดิมนะเจ้าค่ะ อันนี้มันก็เลยเหลือแค่ว่า ความตั้งใจดูอะไรก็ไม่มีก็จะเห็นแต่ว่าเหมือนอยู่ที่ การดูเนี่ยค่ะ เหมือนการสู้รบการต่อสู้มันก็อยู่ที่ใจเนี่ยค่ะ มันก็เห็นว่ามี เดี๋ยวเราก็หลงมาเป็นสังขาร ส่งจิตออกนอกอะค่ะ ส่งจิตออกนอกไป หรือไม่ก็ปล่อยสังขารมันเกิดดับเกิดดับ โดยไม่มีใครไปยุ่งกับเขาอะค่ะ ก็เหมือนยอมรับการเกิดดับ ของสังขารใจ ว่าจะยังไงก็ได้อะค่ะ ก็เลยคิดว่า จุดเนี้ยค่ะ หนูก็ ไม่ใช่อย่างเมื่อเช้าก็จะฟังไฟล์สามอันก็จะเข้าใจว่าการรู้โดยไม่คิดเนี่ยค่ะ คือการเดินปัญญาที่ดีที่สุดแล้ว เพราะเขาเข้าใจด้วยตัวเขาเองว่า มันเหมือนเป็นที่สุดของปัญญาเจ้าค่ะ ก็คือมันเข้าใจว่า สังขารเนี่ยค่ะ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันเหมือนว่ารู้การรู้ที่ไม่คิดนะคือมันรู้ตรงๆไปเลย รู้แบบ ไม่ต้องปล่อยวางด้วยคือมันรู้ไปตรงๆว่ามันทำอะไรไม่ได้ รู้ตรงๆไปอย่างนี้ค่ะ แล้วมันก็จะเข้าใจว่า สังขารเนี่ยค่ะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาด้วยตัวมันเอง โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปแยกแยะว่า อันนี้สังขาร อันนี้วิสังขาร อันนี้เกิดดับ อันนี้ต้องปล่อยวางอะค่ะ มันเข้าใจด้วยตัวมันเองอะค่ะ
หมอแล้วก็ดีขึ้นเยอะแล้วเนี่ยมาที่นี้ก็ดีขึ้นเยอะ แต่ยังมีอวิชชา อยู่ มีอวิชชาคือสิ่งที่มองไม่เห็น ที่เราหมอไม่เห็นไม่รู้ตัวอยู่ ยึดถือเป็นตัวตนอยู่ยึดถือเป็นตัวเรา เวลา มันมีกิริยาการที่มีความรู้สึกว่าเหมือนกับมันหลงไปสังขาร มันก็จะ คิดปรุงแต่งมาเป็นตัวเราว่า เราหลง มันไม่ได้เป็นแต่กิริยาที่มันสังขารไป พอมีสังขารขึ้นไปปุ๊บ มันก็จะทันทีทันใดเลยว่า เราหลง เราจะต้องพยายามไม่ให้หลง แต่ขณะจิตใดที่ มันสามารถทันสังขารไม่หลง ก็มีตัวเรายึดเป็นตัวเราว่าเราไม่หลง ก็คือเป็นรู้ เราเป็นรู้ เราได้แต่รู้ ตอนนี้เราไม่หลง เนี่ยหมอติดอยู่แค่ติดอยู่ตรงเนี้ยวนๆอยู่ตรงเนี้ย เพราะว่าเวลาหลงหมอก็ยึดว่า เราหลงแล้วเราหลงแล้วเราจะต้องพยายามไม่หลง มันเลยกลายเป็นว่า ไอ้กิริยาการที่ไปถูกรู้ว่าแรกมันไม่ได้เป็นสาระสำคัญแต่สาระสำคัญคือ มันตามมาได้ว่าเราหลง มันมีตัวเราตามมาเลยนี่คืออวิชชา ตัณหาอุปทานคือในขณะที่เราหลงเนี่ยมันมีพร้อมเสร็จว่า เราจะต้องไม่หลงก็คือเราอยากให้ไม่หลง อวิชชาตัณหาอุปทานมันมาพร้อมเสร็จเลย ในขณะที่รู้ว่าหลง แล้วพอมันไม่หลงก็อวิชชาตัณหาอุปทานมาพร้อมเสร็จไม่ใช่ว่าไม่หลงแล้วดีนะคือหลงอยู่ดีนะเนี่ย แต่เพียงแต่ว่าขณะนี้เป็นรู้ได้โดยไม่หลงไปแต่เป็นรู้ก็คือ ตอนนี้เราเป็นรู้ เราไม่หลงแต่ความจริงอ่ะ หลงมีตัวเราแล้ว แต่เราเข้าใจว่าตัวเราอ่ะเป็นรู้ตัวเราไม่หลง แต่ความจริงอ่ะหลงมีตัวเราเป็นรู้ยึดว่าผู้รู้เป็นตัวเราตัวเราเป็นผู้รู้ หลวงตาพูดอย่างนี้หมอ เห็นไหมในปัจจุบันขณะเนี่ย หลวงตาชี้นี่คือชี้ในปัจจุบันขณะนี้นะ ตอนนี้ หมอก็จะต้องเวลาปฏิบัติยังไงต่อไปหมอก็ต้องเห็นว่า ไอ้ที่มันเนี่ย พอมันหลงแล้วก็ กิริยาการว่ามันหลงเนี่ยแล้วก็มันมีตามมาด้วยว่าตัวเราหลง เราหลง เราก็เห็นว่า เราหลงเนี่ยก็คือ สังขาร เป็นสังขารปรุงแต่งขึ้นมาจากความไม่มีอะไร แต่พอมันมีกิริยาการที่ไม่หลงเป็นรู้ มันก็เรารู้ พอเรารู้เนี่ยก็เห็นว่ามันเป็นสังขาร ที่ขึ้นมาจากความไม่มีอะไร ตอนนี้มันก็เห็นตรงที่ว่าพอหลงมันก็มี ความยึดทันทีแล้วว่าเราหลง ดูตรงเนี้ยไอ้ตรงเราหลง กับพอรู้แล้วไม่หลงเรารู้ไอ้เห็นว่าไอ้เรารู้ก็เป็นสังขาร เกิดในความไม่มีอะไร แล้วก็ พอเราหลงเราหลงก็เห็นว่าเป็นสังขาร เรารู้เราไม่หลงเราก็เป็นสังขาร ให้เห็นตรงเราตรงเนี้ยไม่ใช่ว่า เข้าใจผิดคือ ไปพยายามดับเรา ถ้าไปพยายามจะดับเรา ตอนนี้มีปัญหาใหญ่เลยตอนนี้ คือไอ้ตัวพยายามจะไปดับเราเนี่ยคือตัวกูตัวใหญ่เลยตอนนี้ มันทำอะไรไม่ได้ แม้แต่จะมีตัวพยายามไปดับซ้อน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 ไป มันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเพราะมันเป็นสังขารหมดเลย เป็นสังขารอนิจจังทุกขังอนัตตาหมด เพราะทุกสรรพสิ่งล้วนเกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไร แล้วก็ดับกลับคืนไปสู่ความไม่มีอะไร ไม่มีตัวเรา เพราะว่าไอ้ความเป็นตัวเราหลง มันก็เพิ่งจะมาเกิดตอนที่เรารู้สึกว่ามีหลง ตอนไม่หลงเป็นรู้ก็มีความรู้สึกมันรู้สึกว่าเรารู้ เพราะไอ้ความเป็นเรามันไม่ได้มีดูตลอดเวลา มันก็มีตอนที่ว่ามันหลงเราหลงเนี่ยเราเพิ่งจะโผล่มาตอนเราหลง พอเป็นรู้ไม่หลงเราเพิ่งจะโผล่มาตอนเราไม่หลงแต่ไอ้เราหลงหรือเรารู้มันก็โผล่ขึ้นมาจากความไม่มีอะไร แต่ไม่ใช่เข้าใจผิดว่า เราเนี่ยถ้าอย่างนั้นอ่ะเราจะต้องไปเป็นความไม่มีอะไร ไอ้ความไม่มีอะไรมันก็ไม่มีเราด้วย ความไม่มีอะไรเนี่ยมันก็ไม่มีตัวเราด้วยไม่ใช่ว่า ถ้าอย่างนั้นเราไม่ต้องเป็นเราหลงแล้วก็เรารู้อย่างนั้นเรากลายไปเป็นความไม่มีอะไร แต่ไอ้ความที่เราไม่มีความไม่มีอะไรเนี่ยไอ้ความไม่มีอะไรมันจะมีเราได้ยังไง แล้วถ้ามีเราเนี่ยมันไม่ใช่ความไม่มีอะไรมันมีเราอยู่ ตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย เป็นสิ่งที่ละเอียดที่สุดแล้ว ที่ในหลวงปู่ดูลย์ตุโลที่โพสต์ไปเมื่อเช้าคู่กับไฟล์เสียง อธิบายของท่านเนี่ย ที่ว่า สุดยอดยากของการเห็นเนี่ยตรงก็คือตรงนี้เลย ตรงที่หลวงตาพูดนี่แหละ ถ้าใครเห็นตรงเนี้ย ก็ตกกระแสโสดาบันไปแล้วเลยโสดาบันไปแล้ว ตรงนี้ถึงเป็นยอดที่ยากที่สุด จะเข้าโสดาบันได้ต้องเห็นตรงที่หลวงตาพูดนี่ หลวงปู่ดูลย์ตุโลจึงใช้คำว่าตรงนี้ยากที่สุดแล้ว ละเอียดที่สุดแล้ว ต้องเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาบารมีแก่กล้ามามากเลย แล้วมาฟังตรงนี้รู้เรื่องและเห็นตรงนี้ได้ แต่ หมอสามารถมาเข้าใจได้ตอนนี้ได้เก่งมาก สามารถรู้เห็นและเข้าใจตามหลวงตาพูดได้ทันในปัจจุบันขณะนี้ได้เรียกว่า เก่งมากแล้วสุดยอดแล้วเพราะตรงนี้สุดยอดยากแล้ว สุดยอดยากแล้วแต่หมอก็เห็นได้รู้ได้ก็ถือว่า มีบุญวาสนาบารมีมาแต่ปางก่อน เพราะเมื่อก่อนเนี่ยหลวงตาชี้แทบตายหมอไม่เคยเห็นตรงนี้เลย หลวงตาชี้มานานมาก แต่หมอจะไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม เมื่อก่อนหลวงตาชี้มานานมากเลยหมอไม่รู้เรื่องเลยหลวงตาพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย กลับมาเที่ยวนี้ สามารถรู้เรื่องตามได้ทัน ชัดเจน เที่ยวนี้มันทำไมจึง ตามทันหลวงตาพูดในปัจจุบันขณะได้เลยในจิต
ก็ ช่วงก่อนมาเนี้ยค่ะก็ สักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าเหมือน มีตัวเราอะค่ะขวางธรรมธรรมมันไม่เข้าจริงๆก็นึกถึงแบบที่หลวงตาพูดแล้วก็มาสะดุดคำหนึ่งว่า คือพระพุทธเจ้าสอนว่าเราไม่มีมาตั้งแต่แรก แต่การภาวนาของเราเนี่ยมันมีตัวเรานำหน้าเสมอ มันก็คือเหมือนเราดื้อต่อพระพุทธเจ้าดื้อต่อหลวงตาที่หนูกราบขอขมาหลวงตาในไลน์ คือรู้สึกว่ามันผิดจริงๆว่าเอ๊ะเรา ดื้อต่อคำสอนพระพุทธเจ้า ก็เลยตั้งใจถอนหมดเลยจ้ะ นั้นมาก็ฟังธรรมก็รู้สึกเหมือนเข้าใจว่าธรรมที่หลวงตาสอนที่พระเจ้าถ่ายทอด มันต้องอาศัยศรัทธามันเกินจากขันธ์ห้าที่จะรู้ได้ หนูรู้สึกเหมือนมีธรรมจักรมากวาดเอาวิชาออกไป คือมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่กำลังของขันธ์ห้าเราจริงๆอะ แต่พอดีมาสะดุดกันที่ว่าเราว่า เราไม่มีมาตั้งแต่แรกเราทำไมเราเอาตัวเราเข้าไปภาวนาเหมือนพระเจ้าบอกว่าเราไม่มี แต่เราจะเป็นลูกศิษย์พระเจ้าลูกศิษย์หลวงตาแต่เรายังเอาตัวเราเข้าไปทำอย่างนั้น ก็เลยถอนหมดอะค่ะ ก็ทำก็ดูไหลเข้าใจแล้วก็ หนูก็มันไม่หนูว่าไม่ใช่กำลังของขันธ์ห้าเราเนี่ยค่ะมันต้องมีพ่อแม่ครูอาจารย์มีธรรมจักรมาช่วยหมุน กราบขอบพระคุณหลวงตา
เห็นทบทวนตรงนี้นะตลอดเวลาที่อยู่นี่นะ ตรงนี้เลย นะ เห็นทบทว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 น ที่พระเจ้าตรัสรู้แล้วก็ทบทวนเบียการ12รอบปริวัติ12รอบ เนี่ย3 4 12เนี่ยเหตุที่ผ่านมาที่ทำให้เป็นทุกข์ อะไรล่ะเป็นทุกข์เป็นสมุทัยทบทวน3รอบ ทุกข์3รอบสมุทัย3รอบ แล้วทำไมจึงหลุดจากทุกข์มาเป็นอย่างนี้ได้ มาเป็นมรรคนิโรธได้ ทำไมเมื่อก่อนพูดไม่รู้เรื่อง มีแต่ทุกข์กับทุกข์ ทุกข์แสนสาหัส ต้องทบทวนนะ ทบทวน มันจะได้ไปกลับไปหลงอีกแต่เนี้ย ทบทวนทำไมที่ผ่านมาจึงมีแต่ทุกข์กับทุกข์ จึงสร้างแต่สมุทัยที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ตอนนี้มันทำไมหลุดมาเป็นมรรคเป็นนิโรธ ไม่เห็นเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์หลุดมาเป็นนิโรธคือความดับทุกข์ได้แล้ว ต้องทบทวนเนี่ยพุทธเจ้าทบทวนเนี่ย3 4 12ที่12รอบ3 4 12 3รอบ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค
ถึงตอนที่
มันจะได้ไม่วนกลับไปทุกข์อีกนะ
เจ้าค่ะ อย่างตอนทุกข์ก็จะเห็นว่า ความทุกข์อะค่ะมันไม่ได้อยู่ที่ขันธ์ห้า มันอยู่ตรงที่ ความยึดของเรา อยู่ที่ ผู้รู้ที่เป็นอวิชชาค่ะมันอยู่ที่ตรงนั้น พอรู้ว่าอยู่ที่ตรงนั้นเนี่ยหนูค่อยๆไล่มาจากว่า อะไรมันเป็นเหตุอะค่ะเหตุเพราะความยึดสมุทัยคือความยึดของเราที่จุดนี้ ขันธ์ห้าไม่ได้เกี่ยวเลย หนูก็ค่อยๆมาดูว่าอ๋อจิตผู้รู้ตรงนี้ที่เราเห็นว่าเป็นตัวเรา นี่แหละคือเป็นที่พอรู้อะไรปุ๊บมันก็เป็นเรารู้มันก็เลย ไปดูดไปผลักอยู่ตลอด ก็เลยมาสังเกตตรงจุดนี้เจ้าค่ะที่หลวงฟังไฟหลวงตาไปเรื่อยๆก็จะ ก็เห็นว่าตัวเรานี่มันก็โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆตามสิ่งที่มากระทบมันไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลาเจ้าค่ะ จุดนี้ที่ทำให้มันคลายล็อกได้ว่า ไอ้ผู้รู้เนี่ยค่ะที่เราคิดว่าเป็นเรารู้กูรู้เนี่ยมันไม่ได้มีอยู่จริงอะเจ้าค่ะ พอรู้สึกตรงนั้นปุ๊บว่า ก็จะเหมือนที่หลวงตาสอนก็คือมันไม่มีจิตไม่มีอวิชชาไม่มีตัวเรามันหายไปพร้อมกันนะเจ้าค่ะ หนูก็จะทบทวนอยู่ตรงนี้ว่าวนไปวนมาว่าเหตุมันเกิดจากตรงไหน
เดี๋ยวก็ทบทวนตรงนี้นะแล้วก็ถึงณขณะเวลานี้ที่หลวงตาชี้นะ ที่ผ่านมาก็ถูกแล้วแหละ ถูกมาเรื่อยๆตามลำดับแต่ยังไม่ถึงที่สุดเลยหลวงตาชี้ตรงขณะจิตนี้ เนี่ยทบทวนตรงนี้เลย ตรงนี้ ตอนนี้มันก็จะหมุนเข้ากระแสของธรรมจักรไม่หลุดออกไปอีกเลย นะมีบุญวาสนาบารมีพอ ก็อาจจะนิพพานไปเลย แต่ถ้ามันมีวาสนายังไม่ถึงที่สุดก่อนตายก็มันอาจจะโสดาบันสกิทาคามีหรือสกทาคามีอนาคามี ไปเกิดอีกไม่เกิน7 ชาติก็บรรลุอรหันต์ไป แต่วาสนาถ้ามาขนาดนี้ก็หมุนมันน่าจะหมุนเข้าไปได้แล้ว หมุนลึกเข้าไปเรื่อยหมุนในธรรมจักรหมุนลึกเข้าไปเรื่อย หมุนเข้าวงในไปเรื่อยแต่ต้องทบทวนนะ ว่าจะไม่เดินทางจะได้ไม่เดินทางกลับไปสู่ทุกข์สมุทัย ทบทวนทางทุกข์สมุทัยแล้วมันเป็นมรรคนิโรธได้ยังไง ขณะจิตเป็นมรรคนิโรธได้ยังไงทบทวนอยู่อย่างนี้ ตอนเวลาที่อยู่ที่นี่ทั้งวันทั้งคืน แล้วมันจะไม่หลงวนกลับไปอีกไม่วนกลับไปเดินทางในฝ่ายทุกข์สมุทัยอีกมันก็จะเป็นมรรคนิโรธเรื่อยไป แล้วที่สุดแล้ว มัน ไม่หลงเดินทางไปในทุกข์อีกเลยเพราะมันเข้าใจ ทางแห่งความทุกข์และทางแห่งความพ้นทุกข์จนชัดเจนในใจก็ ทางทั้งหลายก็ทางที่จะเป็นที่เดินทางไปสู่ทุกข์เดินทางไปสู่ความพ้นทุกข์ก็หมดสิ้นไป กลายเป็นอริยผล อริยมรรคก็จบสิ้น ก็เป็นอริยผล สาธุ